ไปอังกฤษไปยุโรปกันมาแล้ว วันนี้เราไปฝั่งอเมริกาบ้างครับ GED หรือว่า General Education Development คือการเรียนการสอบที่พัฒนาและเริ่มมาจากสถาบัน American Council on Education หรือ เอ ซี อี ที่รัฐวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา วัตถุประสงค์ของเขาก็คือสำหรับผู้ที่ไม่สำเร็จการศึกษาม.ปลาย มีสิทธิ์สอบเพื่อให้ได้วุฒิเทียบเท่าครับ GED เนี่ยได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาว่าเทียบเท่าม หก ของไทยนะครับ สามารถเอาไปยื่นคะแนนได้ทั้งภาคอินเตอร์ในประเทศ แล้วก็จะไปต่างประเทศก็ได้ มหาวิทยาลัยดังๆ ส่วนใหญ่ก็ใช้ GED ได้อย่างจุฬาธรรมศาสตร์ มหิดลเกษตร หรือมหาลัยเอกชนอื่นๆ แต่ก็ต้องไปดู requirement ครับว่าคณะนั้นมหาลัยนั้นเขารับ GED จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่เพิ่มเติม ส่วนแพทย์กับทันตแพทย์เนี่ยได้ยินว่า GED ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น ไอ จี ซี เอส อี หรือ A Level ที่เราพูดคราวที่แล้วด้วย ส่วนอเมริกากับแคนาดา มหาลัยในประเทศนั้นน่ะส่วนใหญ่รับ GED ทั้งนั้นเลย น้องๆที่มีสิทธิ์สอบ GED เนี่ยครับต้องมีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป แต่ถ้าคุณอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ต้องใช้จดหมายยินยอมจากผู้ปกครองนะครับ คนที่เหมาะจะสอบ GED ก็คือคนที่ไม่มีโอกาสได้เรียนภาคปกติ หรือว่าเรียน home school หรือว่าเรียนนานาชาติของฝั่งยุโรป ไปเรียน ไอ จี ซี เอส อี มาแล้วไม่อยากต่อ A Level ก็ไปสอบ GED มาใช้คะแนนตัวนี้ได้ แล้วก็อีกพวกหนึ่งก็คือพวกที่ขี้เกียจปะหรือว่าไม่มีเวลาเรียนมปลาย ก็สอบอันนี้มันก็จะได้คะแนนเทียบเท่า การสอบของเขาเนี่ยมีแค่ สี่ วิชานะครับ แต่ว่า สี่ วิชานี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ซึ่งเขาจะเน้นในเรื่องของความรู้พื้นฐานที่เอาไปใช้ในชีวิตจริง แล้วก็บวกกับการคิดในเชิงวิเคราะห์ แล้วก็ตรรกะ วิชาแรกครับ Reasoning through Language Arts อันนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษที่มีข้อสอบที่หลากหลายรูปแบบ มีทั้ง choice เติมคำ ฝึกทักษะการอ่าน มีไวยากรณ์พื้นฐาน แล้วก็มีการเขียนเรียงความแบบ argumentative คือมีข้อโต้แย้ง มีเหตุมีผลอย่างชัดเจนนั่นแหละ วิชาที่ สอง คือ social study ครับ วิชานี้เป็นเรื่องของการอ่านวิเคราะห์ ข้อมูลประวัติศาสตร์ การเมือง การปกครอง รวมไปถึงการอ่านพวกตาราง กราฟ ตัวเลข แล้วก็แผนที่ที่เกี่ยวกับสังคมศึกษาด้วย โดยที่เขาจะเน้นเป็น สี่ หัวข้อหลักก็คือ ประวัติศาสตร์ของอเมริกา การเมืองการปกครอง เศรษฐศาสตร์ แล้วก็ภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์โลก วิชาที่ สาม ครับ mathematical reasoning วิชาคณิตศาสตร์ มีอยู่ สี่ อย่าง ก็คือคณิตศาสตร์พื้นฐาน เลขาคณิต มีพิชคณิตขั้นพื้นฐาน แล้วก็อันสุดท้ายก็คือกราฟและฟังก์ชัน ก็ฟังดูยากหมดนะ ยากทุกอันเลยวะ วิชาที่ สี่ ครับ วิชาสุดท้ายคือ Science มีทั้งการอ่านการเขียนในเชิงวิทยาศาสตร์ ออกแบบและทดลองในแบบวิทยาศาสตร์ แล้วก็การอ่านตัวเลข และก็กราฟในเชิงวิทยาศาสตร์ วิชาคำนวณทั้งหมดน้องๆสามารถเอาเครื่องคิดเลขเข้าไปได้นะครับ คะแนนเต็มแต่ละวิชาของเขาคือ สองร้อย คะแนนครับ ต้องสอบให้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนนถึงจะเรียกว่าผ่านเกณฑ์ สอบได้ สาม ครั้งติดต่อกัน ถ้าครั้งที่ สาม ยังสอบไม่ผ่าน ต้องรอ หกสิบ วันเพื่อจะสอบครั้งต่อไป แล้วก็น้องๆที่สอบแล้วไม่พอใจคะแนน อยากจะสอบใหม่เพื่อเพิ่มคะแนน เขียนจดหมายเขียนอีเมลอธิบายเข้าไปแล้วส่งไปที่ help at ged dot com แปลว่าต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไม่ผ่านเกณฑ์ เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ได้วุฒิเทียบเท่ามปลายแล้ว ถ้าเกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า อันเนี้ยน่าจะเข้ามหาวิทยาลัยได้เลย เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อไหร่ คุณสามารถได้หน่วยกิตของวิชานั้นๆ คณะนั้นๆ ต้องไปเช็คดูนะครับว่าได้หรือเปล่า มากสุดถึง สิบ เครดิตเลยด้วย ไปสมัครสอบกันง่ายๆเลยครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี อี ดี ดอท คอม ทางออนไลน์ จ่ายเงินก็บัตรเครดิตก็ได้ บัตรเดบิตก็ได้ มีให้สอบทุกวัน สอบเสร็จรู้ผลทันที นอกจากวิชาภาษาอังกฤษอันแรก Reasoning Through Language Arts อันนั้นเนี่ยต้องรอ หนึ่ง อาทิตย์ ส่วนค่าสมัครก็ เจ็ดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ ตอนนี้ก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท เท่ากันทุกวิชานะครับ ใบประกาศนียบัตรเนี่ยเขาจะส่งให้ทางลิงก์ที่อีเมลของคุณที่คุณให้ไว้ แต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นเอกสารก็แจ้งเขาเดี๋ยวเขาจะส่งให้ ซึ่งมีค่าจัดส่งต่างหาก สถานที่สอบในประเทศไทยมีไม่เยอะนะครับ ในกรุงเทพมีแค่ สอง ที่คือ Palladium Language Institute อยู่ตึกอมรินทร์ชั้น สอง หลังเซ็นทรัลชิดลม แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Pearson Professional Center อันนี้อยู่ตึก Bangkok Business ที่อโศก ส่วนต่างจังหวัดมีอยู่แค่ สาม จังหวัดเท่านั้นเองก็คือเชียงใหม่ ภูเก็ต แล้วก็ตาก อย่าลืมนะครับ ไปเช็ค requirement กันดีๆ เพราะว่าบางคณะบางมหาลัยสอบ GED อย่างเดียวไม่พออาจจะต้องสอบภาษาอังกฤษอื่นๆด้วยอย่าง ไอ เอล TOEFL อะไรพวกนี้ ถ้าเราจะไปเรียนต่อเมืองนอก แล้วก็อีกอันนึงคือ GED ไม่มีสอนในโรงเรียนนะครับ ต้องไปหาที่ติวข้างนอกกันเอง ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดชอบ กดรัก กด กดจะกดอะไรก็กดไป แต่ว่าช่วยช่วยปั่นขึ้นมาอีก เราอยากได้ subscriber เยอะๆครับผม ช่วยหน่อย แล้วเร็วๆนี้จะพยายามพาไปโรงเรียนให้ได้ เจอกัน